แอร์ไมโครบัสหลังนะครับ วันนี้ช่างเพชรก็ประกอบเติมเติมสารทำความเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ใส่ก๊าซนะครับ ใส่กริปนะครับ เพราะว่าน้ำมันคอมเติมเป็นของออยเบอร์แปดเดนโซแท้นะครับ มาดูแรงดันนะครับฝั่ง low อยู่ที่อ่าสี่สิบ พี เอส ไอ นะครับฝั่ง high ไม่ถึง สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ เพราะว่าคันนี้มี สองแผง มีแผงเสริมแล้วก็พัดลมเสริมนะครับทำให้ แรงดัน ต่ำเพราะว่าการระบายความร้อนในระบบดีนะครับ ส่วนแอร์ไมโครบัสเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม หลังจากช่างเพชรเก็บงานไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มาดูสวิตช์กันก่อนนะครับ ที่ช่างเพชรใส่ให้นะครับ นี่เป็นสวิตช์ ที่ช่างเพชรใส่ให้นะครับ จากสวิตช์เดิมนะครับ จะอยู่ อ่า ตรงนี้นะครับ มองเห็นกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวซูมมาดีกว่าครับ ปืด นะครับ เห็นไหมสวิตช์เดิมเป็นสวิตช์หมุนอยู่ข้างสวิตช์กุญแจนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ สวิตช์เราก็จะเป็นอ่า ดิจิตอลนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ แตก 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 นี่ครับ ปรับได้สี่เบอร์นะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตึกตึก ตึก อ่า ถ้ามีตัว A ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ คือออโต้ ตั้งอุณหภูมินะครับ สมมติว่าเราต้องการ สิบแปด สิบแปด พัดลมถึงจะลดลงมาเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้ากรณีอากาศร้อนๆสามสิบอย่างนี้ พัดลมจะทำงานเบอร์สี่นะครับ จนกว่าอุณหภูมิจะคงที่นะครับ พัดลมถึงจะค่อยๆลดลง กรณีเราเปิดประตู พัดลมก็จะ เร่งทำงานอัตโนมัติ เร่งอัตโนมัตินะครับ จนกว่าอุณหภูมิจะลดลงเมื่อกี้สิบแปดนะครับ ถึงจะลงมาเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูงานนะครับ สายไฟก็จะมาแบบนี้นะครับ นี่ ให้ดูสายไฟก่อนนะครับ สายไฟเราก็จะมาตามชุดเดิมนะครับ ฟืดฟืดวิ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ กล่องควบคุม กล่องควบคุมจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างตู้แอร์พอดีเลยนะครับ กับการเช็คจะได้ง่ายๆนะครับ นี่ ถ้าเราดูจากฝั่งนี้นะครับ นี่ รางจะประมาณนี้นะครับ รางปกติมันจะเป็นแผ่นสังกะสีมาให้นะครับ ไม่มีการหุ้มแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ช่างนะครับ บางช่างเขาก็ เอาเป็น สังกะสีเลยนะครับ แต่ช่างเพชรก็ติดให้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นน้ำเป็นเหงื่อได้นะครับ เพราะว่า สังกะสีเวลาโดนความเย็นมีโอกาสเป็นน้ำเกาะในบริเวณนี้นะครับ ก็จะทำให้น้ำหยดลงมาใส่หลังคาได้นะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ส่วนลมนะครับลม ส่วนใหญ่ช่างทำส่วนใหญ่ตรงนี้ลมจะไม่ค่อยออกครับ แถวแรกส่วนใหญ่จะไปออกแถวนู้นนะครับ ก็ทำลิ้นให้นะครับ ลิ้นเพื่อดักลมให้ลงมาตรงนี้นะครับ ไม่งั้นลมจะวิ่งผ่านเลยนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ ตรงสุดท้ายสุดเราก็ใส่ลิ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดู อันแรกไอ้อันสุดท้าย หรืออันแรกจากฝั่งข้างหน้านะครับ นี่ ใส่ลิ้นให้เหมือนกันนะครับนี่ เพื่อดักลมนะครับให้มันลงมาในช่องลมเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงให้นะครับส่วนตรงกลางไม่ได้ใส่นะครับถ้าใส่แล้ว ถ้าใส่ตรงกลางสองอันสามอันอ่ะมันจะทำให้ อ่า รูสุดท้ายก็คือรูสองสามรูนี้ไม่ออกนะครับ ก็ปกติก็จะมีด้านด้านข้างนะครับด้านข้างมีประมาณ สามสี่รูนะครับ ก็คือตอนนี้เจาะเพิ่มนะครับจาก จากฝั่งละเท่าไหร่ตอนมาตอนแรกน่าจะ ฝั่งละสามส่วนตรงกลางไม่มีเลยนะครับ ก็คือเจาะเพิ่มตรงกลางอีกสี่รูนะครับ สี่สี่แปด แปดก็ อ่าฝั่งนี้แปดก็เป็นสิบสองรูนะครับ รูลมเต็มเต็มเลยนะครับนี่ ทั่วห้องโดยสารนะครับความเย็นแน่นอนเย็นทั่วแน่เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับว่าด้านหลังช่างเพชรเก็บงานยังไงครับ กับแอร์ไมโครบัสหลังคันนี้หลังคาลืมพูดพูดพูดหลังคานะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูหลังคาก่อนนะครับนี่เราจะเห็นดำๆนะครับ ดำๆนี่คือโฟม อ่ากันความร้อนนะครับที่ช่างเพชรติดให้นะครับนี่ เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กันความร้อนเวลาแดดจัดๆนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังนะครับเดี๋ยวก่อนที่ช่างเพชรจะประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จเราจะมาทดสอบความเย็นหลังหลังจากประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรร้านชื่อร้านนะครับเผื่อใครต้องการอยากมาติดตั้งนะครับแอร์ไมโครบัสหลังนะครับ อ่าต้องต้องโทรมาก่อนนะครับเพื่อจะต้องหารางให้ก่อนนะครับเพราะว่า แถวจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีรางขายนะครับต้องสั่งจากกทมเท่านั้นนะครับ ก็เวลาการติดตั้งนะครับ ช่างเพชรก็จะขอเวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่าช่างเพชรส่วนใหญ่ก็ มีลูกน้องบ้างไม่มีบ้างนะครับบางทีก็มาบางทีก็ไม่มานะครับบางทีก็ส่วนใหญ่ก็ทำคนเดียวนะครับบางทีมันเจองานแบบนี้ลูกน้องมันมันทิ้งไปเลยนะครับทิ้งช่างเพชรไปเลยนะครับปล่อยช่างเพชร ดำเนินคนเดียวนะครับนี่ครับส่วนรีเลย์ก็เป็นรีเลย์บอสแท้นะครับ รีเลย์บอสแท้นะครับจัดเรียงให้อย่างสวยนะครับ เวลาเช็คก็ง่ายๆนะครับตรงนี้ฟิวก็ฟิวเมนก็อยู่ตรงแบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บนะครับตอนแรกเขาจะลงน้ำทิ้งฝั่งเดียวนะครับฝั่งนู้นแต่ช่างเพชรลงให้สองฝั่งเลยนะครับ สมมติว่าอ่าเอียงฝั่งไหนก็ให้ลงฝั่งนั้นไปเลยนะครับ เพราะว่ารูมันเยอะแยะนะครับ เราก็แค่เนี่ยครับ เดินลงมาทะลุลงมาตรงไฟท้ายนะครับ ฝั่งนี้ ง่ายๆนะครับท่อน้ำทิ้งนี่ก็จะออกด้านข้าง ออกลงไปข้างๆพอดีนะครับมีรูด้านล่างนะครับ นี่ มันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งโน้นเหมือนกันครับมีรูเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ น้ำก็เริ่มเริ่มหยดลงมาแล้วนะครับ ก็คือรถจะเอียงฝั่งไหนมันก็จะหยดฝั่งนั้น แต่ดูแล้วน่าจะเสมอกันนะเพราะว่าหยดทั้งสองฝั่งครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอเก็บงานก่อนนะครับ เก็บงานก่อน เก็บงานเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเย็นได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าช่างเพชรลองทดสอบแล้วนะครับ ว่าไม่มีปัญหานะครับ เรื่องลมเรื่องความเย็น ถ้าเป็นรางเด็กเหล็กแบบนี้ ยิ่งเจอความเย็น ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่นะครับ อ่า ถ้าใครอยากจบ อยากจบนะครับ ก็อยากเอาไว้แบบนี้นะครับ จบแน่นอน เอาไว้ตรงกลางถามว่าได้ไหมก็พอได้ รางเดิมมันจะเป็นพลาสติก มันจะไม่ค่อยเก็บความเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้งบก็ก็สูงพอสมควรนะครับ แต่งานออกมามันจบนะครับ ก็คือมันจบเลยนะครับ ไม่ต้องว่าสู้แดดสู้แดดไม่ได้ ถ้าแบบนี้สู้แดดได้สบายนะครับ เดี๋ยวจะพาทดสอบอีกทีหนึ่งครับผมหลังจากเก็บงานครับผม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม